PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำ กล่าวสวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็มีประสบการณ์ งานซ่อมมาแชร์เช่นเคยครับ ครับสำหรับวันนี้เป็นคิวของพัดลมตัว คอตัวสูงนะครับของ HATARI ตัวนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าอาการเป็นยังไง เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วฮะลองเปิดนะฮะ เบอร์หนึ่ง มีเสียงดังอืด ไม่หมุนนะฮะเบอร์สอง ก็ดังอืดแต่ไม่หมุน เบอร์สาม หาก็หมุนฮะ แต่หมุนช้าฮะแล้วก็มีเสียงดังอืด แล้วก็รู้สึกเฟืองสายจะมีปัญหาด้วยนะฮะตึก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  โอเคฮะเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในว่าเกิดจากปัญหาอะไร แกะฝาครอบออกกันเลยครับ ถอดจุออกครับ กระโหลกหน้าฮะ ฝาครอบท้ายฮะ ลองหมุนแกนดูนะฮะ แกนก็ไม่ ไม่ถือว่าฝืดนะฮะ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าตัว คาปาซิเตอร์ค่าลดหรือเปล่า ทำให้มันหมุนไม่แรงแต่เท่าที่ดูตรงนี้มันก็ ไม่มีบวมไม่มีอะไรนะฮะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองวัดค่าดูฮะ เดี๋ยวเราตัด ตัดสายออกไปเลยฮะ ค่อยต่อใหม่ ของเดิมเป็นค่า หนึ่งจุดห้า ไมโครนะฮะเนี่ย แต่เดี๋ยวดูว่าปัจจุบันค่าเหลือเท่าไหร่ ยังอยู่ หนึ่งจุดห้า ไมโครเต็มไหม โอเคฮะปอกสายฮะ เดี๋ยวเพื่อนตั้งย่านวัดไปที่ตัวเก็บประจุนะฮะ นะฮะ จะเป็นรูป capacitor นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราลองวัดดูนะฮะ ตัวนี้ความจุเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะฮะ เราดูว่าปัจจุบัน ค่าความจุเขาอยู่เท่าไหร่ โอเคนะฮะ วัดดูฮะ สี่แห้งฮะ นะฮะ เหลือแค่ประมาณ สองร้อยกว่า นาโนฮะเนี่ยสองร้อยสี่สิบสองนาโนฟารัด ก็ดูแล้วตัวนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรฮะน่าจะมีแค่ capacitor แห้ง แต่แกนมีลักษณะ ฝืดฮะ เดี๋ยวก็ถอดทำความสะอาดแล้วก็หยอดน้ำมุงน้ำมัน เปลี่ยน capacitor ก็น่าจะใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวดูขดลวดนะฮะว่ามีการช็อตลงกาวไหม ก็วัดคอมดูที่ตัว สาย C เนี่ยฮะมันจะต่อคอมทุกขดลวดฮะ ทุกขดของมอเตอร์ฮะ เราจะจะวัดความต้านทานรวมฮะ ถ้าตัวนี้ ขนาดสิบหกนิ้ว ความต้านทานก็น่าจะอยู่ประมาณสักห้าหกร้อยโอห์มนะฮะ เดี๋ยวลองลองดูนะฮะว่าความต้านทานรวม จะอยู่ที่เท่าไหร่ตั้งย่านวัดไปที่ความต้านทานนะฮะเพื่อน เดี๋ยวดูดูกันนะฮะ มิเตอร์เส้นหนึ่งก็จับไปที่สายไฟ ขั้วของ capacitor ที่เราถอดออกมานะฮะ อีกด้านหนึ่งก็ จับอีก อีกฝั่งนะฮะอีกเส้นหนึ่ง ก็ อย่าให้มือไปโดนนะฮะ โอเคฮะอ่านค่าฮะ ก็ความต้านทานรวมอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบห้าโอห์มนะฮะหรือ ศูนย์จุดเก้าห้าห้า เค ก็ความต้านทานรวมก็ยังยังมีฮะปกติ ดังนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับตัวนี้ก็น่าจะแค่ capacitor แห้ง ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยน capacitor ออกแล้วก็ถอดล้างทำความสะอาดหน่อยหยอดน้ำมันน้ำมันก็ใช้ได้แล้วฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรา ถอดตัวมอเตอร์นะฮะแล้วก็เดี๋ยวหยอดน้ำมันน้ำมันหน่อยฮะ ถอดเฟืองท้ายออกกันฮะ ถ้าเพื่อนสังเกตเห็นตัวนี้ ก็ cable tie นี่กรอบหมดแล้วนะฮะเนี่ย นี่ฮะ หลุดออกมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องถอดแล้วก็รัด cable tie ใหม่ ให้คุณลูกค้าฮะอันนี้เดี๋ยวตัว ขดลวดมันจะ มันจะหลุดออกจาก สายไฟมันจะหลุดออกจากตัวขดลวดที่มัดไว้ฮะสุดท้ายมันก็จะไป ไปขูดกับแกนโรเตอร์นะฮะ แล้วทำให้ตัว ขดลวดขาด โอเคฮะ ก็ตอกเอาตัวสลักล็อกแกนออกไปก่อนนะฮะ สลักล็อกใบพัด เพราะถ้าเราเปลี่ยน แค่ตัว คาปาซิเตอร์ก็จะใช้ได้ไม่นานฮะเดี๋ยวก็ ร้อนเพราะว่าแกนเริ่มฝืดแล้วฮะเนี่ย ต้อง ถอดออกมาหยอดน้ำมูกน้ำมัน ให้เรียบร้อยฮะ คุณลูกค้าจะได้ใช้กันได้ยาวๆฮะ ทุนแรงประหยัดเวลาหน่อยฮะ โอเคฮะค่อยๆขยับออกนะฮะ นะฮะ สักหลาดก็ยังดีนะฮะ นะฮะ แต่น้ำมันแห้งไปหมดละ แกนก็ ไม่สึกนะฮะจับดูก็เรียบดี ฮะดูด้านหน้า เช็คแกนนะฮะด้านหน้าสึกไหมไม่สึกนะฮะ ก็ไม่มีอะไรฮะก็ หยอดน้ำมันนะฮะ เพราะว่าตัวสักหลาดก็ยังดีฮะไม่ไม่ผุ ก็ใส่ให้ชุ่มเลยนะฮะ โยกโยกแกนหน่อย น้ำมันจะได้ลงไปได้ดีฮะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักห้านาทีฮะให้ตัว สักหลาดซับน้ำมันได้ได้ดีแล้วฮะ ให้ดูดซับน้ำมันไว้ให้ติดให้อิ่มให้ให้อิ่มตัวฮะ แล้วแล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยประกอบกับ แล้วค่อยดูเฟืองสายอีกทีนะฮะดูมันเหมือน จะรูดๆนะฮะเมื่อกี้ ตอนเครื่องเดิน หาเอาไว้ที่หลังไอตัวเฟืองสายไม่ยากฮะ มาดูในส่วนของขดลวด ก็ค่อยๆทำนะฮะตัวขดลวดเนี่ย เดี๋ยวมันจะทำให้ตัว ขดลวดขาดนะฮะ ตัว cable tie รัดเส้นใหม่ให้ทางคุณลูกค้าไปเลยนะฮะ ระวังเส้นลวดขาดด้วยนะฮะเพื่อน เพราะว่าตัว cable tie เราใช้นานๆฮะเครื่องมันมันมีความร้อนมันจะทำให้ตัว cable tie เนี่ยกรอบ เส้นเก่ากรอบมาละ ก็มัดเสริมเข้าไป เข้าไปใหม่นะฮะ อืม โอเคนั่นดีละ แล้วตัดปลายให้เรียบร้อยฮะ สังเกตดูขดลวดนะฮะ ก็ยังใหม่ สีก็ยังเหลืองดีนะฮะไม่มีรอยไหม้มีอะไร เสร็จแล้วก็ประกอบ กลับเข้าที่เดิมฮะ โอเคฮะลองประกอบกลับดูนะฮะ ฮะลื่นดีฮะ ลองเช็คระยะฟรีนะฮะ โอเคฮะใช้ได้ฮะประมาณสองมิล เดินดีนะฮะ โอเคครับใส่สลักคืนฮะ สลักยึดใบพัด โอเคครับเพื่อนผมก็ได้ตัว capacitor มาแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่า ค่า ตัวนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ หาค่าสเปคเดิมมันนะฮะ หนึ่งจุดห้า ไมโคร ฮะ ก็เดี๋ยวลองวัดดูฮะว่า ตัวที่จะนำมาเปลี่ยนนี้ค่าอยู่ที่เท่าไหร่ ฮะ หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะฮะ ใส่เข้าไปที่เส้นไหนก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเรา พันไปก่อนฮะเดี๋ยวเราไปบัดกีซ้ำอีกที เพื่อความแข็งแรง ให้ความร้อนไปที่ตำแหน่งสายไฟก่อนนะฮะ แล้วถึงเติมลวดเข้าไปฮะทำให้บัดกีได้ง่ายฮะ ให้ชิ้นงานร้อนก่อน โอเคฮะเรียบร้อยฮะ หลังจากนั้นก็หุ้มด้วยผ้าหดฮะ โอเคครับเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปทดสอบกันฮะว่า มอเตอร์หมุนเร็วขึ้นไหม โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเราทดสอบการหมุนดูเสียบปลั๊กนะฮะ ฮะกดเบอร์หนึ่งฮะ เบอร์สองฮะ เบอร์สามฮะ โอเค ผ่านครับ เดี๋ยวเราประกอบกลับครับ ก็ฝาครอบหน้าครับ โอเคครับเรียบร้อยครับเพื่อน เดี๋ยวทดสอบ กันดูนะฮะ เสียบปลั๊กเลย ฮะเบอร์หนึ่งฮะ เฟืองสายไม่ค่อยดีนะฮะ เบอร์สองฮะ เบอร์สามฮะ โอเคฮะ เรื่องความแรงของพัดลมเนี่ยผ่านนะฮะแต่เรื่องเฟืองสายเดี๋ยวเราแก้กัน ฮะเดี๋ยวเปลี่ยนเฟืองสาย โอเคนะฮะเพื่อนเดี๋ยวเราเปลี่ยนเฟืองสายกัน เพราะว่ามันวิ่งสะดุดสะดุด เปลี่ยนชุดใหม่ใส่ใส่เข้าไปเลยฮะ มันจะรูดนะฮะเนี่ย อืม ฮะ ชุดนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนยกชุดไปเลยฮะเพราะว่า ถ้าเราเปลี่ยนแค่ตัวเฟือง ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวใช้ไปสักพักมันก็มีปัญหาอีกฮะเพราะว่าอายุการใช้งานมัน มันนานแล้วนะครับสังเกตได้จากตัวพลาสติกมันกรอบแล้ว ถ้าเราเปลี่ยนแค่ขาเดี๋ยวตัวนี้ก็รูดตามเงี้ยฮะก็ไม่จบ แล้วก็ ราคายกชุดเนี่ยประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาทฮะ ก็ไม่ได้แพงอะไรเราเปลี่ยนยกชุดไปเลย เพราะถ้าแยกอะไรชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้เปลี่ยน ก็พอๆกับซื้อใหม่ยกชุดนะฮะ โอเคฮะเปลี่ยนยกชุด โอเคฮะผมได้อะไรมาละฮะเป็นก้นยาวนะฮะรุ่นเดียวกัน นะฮะ body อะไรเหมือนกันหมดทุกอย่างเท่ากันนะฮะ โอเคฮะใส่เข้าไปเลยฮะ โอเคฮะใส่ได้ดีฮะ อ่ะผมเปลี่ยนใจแล้วฮะพอดีผมใส่ ตัวบูทเข้าไปแล้วผมรู้สึกว่ามัน มันฝืดๆฮะไม่ค่อยลื่น นะเวลามัน มันวิ่งฮะไม่ค่อยลื่นฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นลูกปืนให้ลูกค้าดีกว่า ฮะ ใส่ลูกปืนไปพอดีว่าเบ้าตัวนี้มันไม่มีคีบได้ฮะง่าย ก็ใส่เข้าไปได้เลย นี่ฮะ โอเคฮะ ผมเปลี่ยนลูกปืนดีกว่า เปลี่ยนใจละ ก็ดันออกมาได้เลยฮะ ชุดบูทชุดลูกปืนชุดนี้ไม่ได้ใช้ฮะ ใส่ ชุดบูทนี่ไม่ใช้แล้วฮะ ฮะพวกนี้ ใส่เป็นลูกปืนแทนฮะ นะฮะใส่ยางตัวขาวนะฮะ แล้วก็ลูกปืนเบอร์ ตัวนี้เป็นเบอร์หกสองแปดนะฮะ แซด ใส่เข้าไปได้เลยฮะ มันจะพอดีฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองเปิดดูอีกทีนะฮะว่ามัน มันวิ่งมันเป็นไง มันกระชับดีไหม โอเคฮะตั้งระยะฮะ พอดีฮะ ใส่เข้าไปได้เลยฮะ เพราะว่ามันจะพอดีฮะ แต่เดี๋ยวเราใส่แล้วก็ลองเปิดดูอีกทีนึงไงฮะ นี่ฮะมันจะลื่นดีถ้าเป็นลูกปืน เพราะว่าเราใส่คาปาซิเตอร์ ค่า หนึ่งจุดห้า นะฮะไม่ไม่แรงมากก็ช่วย save ในส่วนของขดลวดฮะมันจะไม่ร้อนมาก แต่สิ่งที่ตามมาคือมันจะไม่ค่อยมีแรง แล้วก็ เวลาที่เครื่องทำงานเนี่ยสมมุติว่าเมื่อกี้ผมติดเฟืองท้ายไปแล้วเนี่ย มันแทบจะไม่หมุนเลยฮะ เพราะว่ามันไปขัดกับตัว ตัวเฟืองท้าย แล้วมันก็จะมีอาการไม่ค่อยมีแรง เดี๋ยวเราเราดูนะฮะว่าถ้าใส่ลูกปืนไปแล้วมันจะดีขึ้นไหม ฮะลองอ่านน็อตดูฮะ ลองหมุนดูฮะ หนืดไหม มันจะหนืดๆไปนะฮะตึงไปฮะ เดี๋ยวคลายแหวนออกสักตัวฮะ ตึงเกิน ฮะเดี๋ยว เอาแหวนออกตัวหนึ่งฮะ เดี๋ยวตัวบางออกแล้วกันฮะ อ่ะเราเดี๋ยวลองประกบดูก่อนฮะ เดี๋ยวจับอาการดูอีกทีนึง ว่าหลังจากที่เราประกบแล้วมัน มันแน่นเกินไหมหรือยังไง หรือรวมเกิน รวมก็เพิ่มฮะแน่นก็เอาออก ลองกดกดดูฮะลองโยกดูน่าจะพอดีนะฮะ ลองโยกดูฮะ ลองหมุนดู น่าจะพอดีนะฮะ ครับเพื่อนครับก็เสร็จละ เดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานดูนะครับ เสียบปลั๊กครับ กดเบอร์หนึ่ง เบอร์สองครับ เบอร์สามครับ โอเคครับ ก็ PA DIY ขอจบคลิปการนำเสนอการซ่อมพัดลม HATARI สิบหก นิ้วตัวสูงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์ ให้สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มีปัญหาในการซ่อมพัดลม อาการที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ได้เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมมาจนจบคลิป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ